เอาแล้วกับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะอยู่กับผม GM Gamer วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อเลย EP แรกอาจจะมีเสียงรบกวนนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ว่างแล้ว เมื่อกี้นะครับ creeper ระเบิดตุ้ม เกิดเป็นกุ๊กกุ๊กคันนะครับ
แต่ได้ของคืนแล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็เลเวลก็กลับมาเหมือนเดิมเนอะ
แต่เรื่องหนึ่งอ่ะ
เออเล็กเราต้องรีบไปก่อนไม่ใช่เหรอ แถวนี้มีถ้ำด้วยดินะน่ากลัวนะใครบอกว่าน่ากลัวไม่เห็นน่ากลัวเลยเดี๋ยวเว้ย เห็ดจะกินได้ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่มีเห็ดแดงอะ กลับบ้าน
ข้าง บนมันจะมืดแล้วเนาะ
เห็นนี่ไหมครับ เห็นนี่ไหมอะ
ข้าง บนมันจะมืดแล้วเนาะ
ต้องรีบไปทำ
หาแกะ
มันไม่
เราต้องไปหาแกะกันก่อนนะเจ๊ ปิดหมดบี้ก่อนไหม
ไม่เพื่อความร้อนใจอ่ะปิดหมดพี่แล้วมันไม่หนุกอ่ะเนาะเปิดไปเถอะ ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีนี่แล้วเห็นไหมเห็นที่พี่ถือไหมเนี่ยนี่ อ๋อ จังซี่มันเป็นจริงสิ นี่นะครับเราต้องปักทอสนะเพื่อความสว่างไสวของโลกถุยคนละเรื่องไม่ใช่แล้ว
เราต้องอุดไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราต้อง
เรานะครับจะใช้บล็อกที่ไม่มีใครคาดคิดอุดนะครับนี่อย่างนี้เลยตรงนี้ก็โอ้โห ขนตูดนี่ลุกเล
ไม่เอา
ย
ไม่ล้าง
ตรงนี้ก็ โอ้ยทำไงดีอะ
ก็ไม่ ก็ไม่
เราว่า
ไม่เอา
ให้เราทำการวางไว้อย่างนี้นะครับรู้ไหมจะทำอะไรครับนี่ไปให้คนอื่นระเบิด วิธีฆ่าตัวตายที่ไร้ที่สุดนะครับ
ไม่เอาไปหาอะไรกินก่อนไหม
ฮะ
ไปหาอะไรกินกินกันก่อนนะเจ๊ สม มาดิ มาดิ หวัดดี
หวัดดี
สวัสดี
จะไฟ
ลอย
หรืออะไร
เปียบ
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้โหเลเวล2ละ มาเด้ใครก็มาเด้เว้ยจะไฟเหรอ
มาหาอะไรกินก่อนพี่ปอน เผาไอรอนไหม
เรามีไอรอนแล้วเก็บไว้ทำหางแมวอะไรเนี่ย จริงด้วยวะ อ๋อเราเก็บไว้ทำหางแมวมั้ง
เราเอาถ่านมาทำไมแค่สองอันอะ
อ้าวก็เผาไง
เอาแค่เดียวเนี่ย หามาแค่เดียว จะพอหรือ
พอพี่เอามา2 อัน
No ไม่เอาอะ
เฮ้ยเพื่อความร้อนใจอุ้ยแกะแกะแกะเฮ้ยไอรอนเสร็จแล้วไปตัดขนแกะกันปะ
สักแค่สองอันนะ Yes sir. Yes sir เลยอ่ะ Yes sir.
คนแกะ
ไม่ต้องฆ่าหรอก
โอ้ย สเกลหรือ
Skeleton ซอมบี้ซอมบี้ข้างหน้า
พี่ว่าซอมบี้เอาก่อนไหมซอมบี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าน้องเขียวนี่ไม่ได้นะน้องเขียวนี่ไม่ได้เลย อ๋อวิ่งได้ยังเนี่ยวิ่งได้ละอ่าฮะ โอ้โหมาทั้งตระกูลบอกตรง มึงมาทั้งตระกูล
เดี๋ยวก่อนหนูเห็นแกะเมื่อกี้ทำไมพี่ปอมไม่เอาอ่ะ
ก็ครับเราก็ต้อง
มี spider ด้วยนะจ๊ะ ปัญหาหรอก มาเร็ว creeper มาเร็ว ไม่เอาอ่ะ ไม่
ไปแล้วเว้ย
creeper อ่ะ
ฮะ
มันระเบิดอ่ะ
ระเบิดแล้วมันระเบิดเหรอ อุด จบ อะได้มาแล้วทำที่นอนดีกว่านะจะได้นอนเร็วๆ
เดี๋ยว ช่วยตัวน้องจานหน่อยได้ไหมพี่ปอน
ฮะ
นะช่วยตัวน้องจานหน่อย
EP แรกก็ทำที่นอนเสร็จนะครับก็ประมาณ
ยังไม่เอานะ ยังไม่เอา
โอ้ยไอรอนก็เสร็จละ โอเค นั้นก็ทำเตียงชุบ
ยังไม่เอา
เราต้องทำการนะขุดลงไป
อ่ะไอดิ
โทษทีนะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยปล้าอะไร โอ้ยคลิปนี้ก็อาจจะมีคำเยอะมึงเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอนอนก่อนละกัน
ฝันดีครับ
นี่แย่น้ำลายไหล ขออนุญาตนะครับ ก็เสร็จแล้ว เช้าวันที่สดใส จะทรมานฮ่าฮ่าฮ่า
ฮาเลลูยา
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 ทำมาเร็ว
นี่ดาบเทพของเราก็ยังไม่ค่อยเทพนะ เป็นดาบเทพมาก่อนนี่ดาบเทพ damage 6
damage 6หัวละ
ก็มัน damage 6นี่นา
น้ำลาย เอาไปทำที่ขุดดินก่อนไหมจะได้ไปขุด ดินเหนียว
พี่ว่าน่าจะไปขุดทรายน้องขุดทราย
น้องทรายน้องมาเอาครับมาเร็ว ทำมาเร็ว
นึงดิ ทำเป็น iron เลยไหมล่ะ
หนูก็ไม่รู้เนาะ
หรือจะเป็นหินก่อนนะ
แล้วแต่พี่ เป็นหินก่อนก็ได้เนาะ
เอาเป็น iron ดีไหมที่ขุดมันแค่อันเดียวเองอะ
โอเค
iron ในเตาเราก็ต้องมีต้อง5 อัน
ฮาเลลูยา
ว่าแต่คนอื่นใช่ของเปลืองหรือตัวเองนี่ซุปเปอร์เปลืองเลยเนาะ ไหนต้องไปจัดการ creeper ก่อนมันจะไฟ creeper จะไฟ
อุดไว้ก่อนอุดบ้านไว้ก่อนอุดบ้านไว้ก่อน
เจอ ฮะ
อุดบ้านไว้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า spider
ไม่เอาดีกว่ามันไม่ทำอะไรเราอ่ะนะดูดิเข้าไปใกล้ๆเรามองซ้ายมองขวา spider มันไม่ทำอะไรเรานะเนี่ยดูดิอันนี้ขี่อ่ะจุ๊บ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 เห็นไหมมันไม่ทำอะไรเรา แต่ตอนกลางคืนนี่มันจะไล่ฟัดเราอะดิไม่เป็นไรเรามีดาบเทพนะ ขุดทรายแกะอีกแล้วแกะอีกแล้วสองตัวเลยสองตัวไอ้แกะตัวเมื่อคืนป่ะ
ตัวเมื่อคืนไงเมื่อคืนมาขึ้นแล้ว
มันกินหญ้าใช่ไหมเนี่ย กินหญ้าเดี๋ยวขนลายขึ้นเร็วเลยนะพวก
เออ
ไหน creeper จะไฟ creeper ตอนนั้นเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอหายไปไหนแล้วล่ะ
creeper เขากลัวแล้
ดีมากดีมากอี
ว แม่มันเป็นเรื่องแต่งนะ
โอ้โห
นู่นตัวอะไรเล็กๆ creeper
มีเนื้ออะไรกินไหม
พี่ หนูว่าข้างหน้าดูก่อนไหม
ขอ
ข้างหน้ามันจะมีอะไรตัวเขียวๆนู่น
ขอ ไม่รู้ดิตอนนี้เราต้องหาอาหารนะครับ น้องแกะเราขอโทษ เราขอโทษ
พี่ปอนหนูเหมือน เดี๋ยวไปดูก่อนได้ไหมเผื่อใช่ creeper หัว creeper
โอ้ยอีนี่เองเหรอ อ๋อไม่เป็นไรนะเราไม่เป็นไรอยู่แล้วมาเลยมาเลยมาเลยตรงนี้ เห็นเราไหมเราพวกมันนี้มันนี้มันนี้ นี่เป็นไงจะไฟ เป็นไง เป็นไง
เป็นไงก็เป็นไงไง
ไหน ใครจะไฟเอกไอ้มุมจะไฟเปล่า ไม่เอาหรออุ้ยทาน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 ฮ่าอานา เฮ้ย ซอมบี้ยังไม่ตายวะ ซอมบี้มันกระจอกอ้าวตายไปแล้วนี่หว่า เก็บเนื้อหน่อยอ้า ทำไมเราวิ่งช้าจังวะเนี่ย แล้วซอมบี้กินไงขอให้ไม่ติดท้องเสียอาหารไม่ติด
เถิบไปไหนได้ไหม
วิกระดูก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 สองอันแสดงว่า
ทำเป็นมอนเมลได้
มนเมล ทุกทีว่าเราต้องเก็บทรายไปหน่อยนะเราไม่ได้ใช้เลยเนี้ย รีบ
แต่ทำเป็นกระจกเนาะ
กด แล้วเราก็ต้องไปขุดดินเหนียวนะครับของที่ผมชอบมากที่สุด
เดี๋ยวดูเห็นอะไรแบบๆหมา
ไหน
มี saddle อ่ะ
เรามีนะครับ ถ้าเรามีนะครับขอแมงมุมตัวนึงดิ ขอเบ็ดตกปลาอันนึงนะ ขอเบ็ดตกปลาแล้วก็
ไปฆ่าแมงมุมตัวดิ
เมื่อกี้เห็นอยู่
ไปนะบ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
<laughs> เราเล่น
อุ้ยไก่แต่ของที่เราสนใจมากที่สุดไม่
คือแมงมุม สัก 3 ตัวนะ
ขอโทษนะจ๊ะแมงมุม
3ตัวนะ3ตัวนะ
ยังไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
ตามแมงมุมนะ
แต่แค่มันใช้2อันนะ
สองอันสามอัน
ธนูอันนั้นธนูใช้3เบ็ดตกปลาใช้2
โอ้เหรอ
ทำไมเราวิ่งไม่ได้เนี่ยไม่ ผมขอฆ่าตัวตายเนาะไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่เนี่ยอยากได้ม้าตัวนี้มากเลยอ่ะก็ไม่ได้อยาก
มาหิน
ได้หรอกนะน้องผมมันอยากได้เนาะไม่มีเลยหรอกใช่ปะ
แต่ อย่าฆ่านะ
ยา ไม่ได้หรอก
อี
เมื่อกี้มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับแต่ไม่มีเสียงเราผมหยุดคลิปเอาไว้นะ ทำเตียงได้อีกอันหนึ่งอ่ะ
ทำให้ตูนสิ
ใช่ทำให้น้องผมด้วยนะครับ มีคอมเมนต์มาว่าอยากเต้น KP ไม่ได้นะครับมาถ่ายไม่ได้ ถ่ายได้ก็ถ่ายไปนานแล้ว
แต่ขุดทำไมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวตกเตียงกันนะกระโจ
ปีพาดูบาอาโจอาจี
มา
เราน่าจะทำประตูบ้านได้แล้วนะครับ
ต้องทำไม้เนาะ
ใช้ไม้กี่อันเนาะ1
ยาวลงมา
2ใช้ไม้ประมาณ1 2ครับทำเป็นประตูนี้ประตู international มากครับ
ประตูอะไรเนี่ย
ประตู international
ประตูมันเหมือนประตูขังมากกว่าประตูคุกอะ
อ๋อ เราจะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับก็คือฆ่าตัวตายนะครับก็มันไม่ไหวได้ดูหลอดอาหารผมดีอยากให้ดูแป๊บหนึ่งนะดูดิ โอ้
เราจะเก็บของไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเขาไปตายแล้วเกิดไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ creeper ไม่กลัวอยู่แล้วฆ่ามันตายเมื่อกี้เอง creeper อะไรบอกว่าน่ากลัวมาเด้ไม่น่ากลัวเลยอันนี้ว่าไม่เสียได้เลเวล
พี่ไปแล้วนะ ถ้าพี่ไปเขาอยู่
ดูเลเวลดิเลเวล4ไม่อยากตายอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับเลเวลหาง่ายๆนะครับ ก็11 นาทีแล้วเล่นนานเกินไปแล้วเนี่ยปกติแค่5 นาทีนะ เยอะ ไอ้ฆ่าตัวตายเร็วๆไฟ ปอกแปก ปอก แปก ปอก
ดินเหนียว
โอ้ยดิน
ขอดินเหนียว
โอ้ยดินเนี่ยเมื่อกี้เราไปตายหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเลเวลคืนแป๊บ ไม่ว่าผมจะตายที่ไหนนะผมก็จะมาเกิดอุ้ยเลเวลอยู่ในท้องทะเลเราก็จะมาเอานายกลับมาแล้ว เลเวลหายไปเลเวลหนึ่งเหลือไว้เลเวล3นับว่าเป็นเรื่องที่โคตรจะโชคร้ายนะครับ แต่ไม่เป็นไร หมูตัวหนึ่งมีหมูด้วยอ่ะมีหมูด้วยมีหมูด้วยมีหมูนะไม่มีหมูอ่ะฆ่าไม่ตายสิวะ ผมก็ได้มี saddle แล้วนะครับก็เราจะมาจับม้ากันเลย ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีหรอกไม่มีหรอกอ่ะล้อเล่น ก็เก็บเนื้อหมู ขอสัมภาษณ์ผมออกมาก่อนเนาะ เก็บเนื้อหมูเข้าไป ใน part นี้ก็มีเตียงทำอะไรก็ถ่านอะไรก็มีทรัพยากรเท่านี้นะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็
อย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ คนละเรื่องละ
ถ้าคลิปนี้ก็อาจจะพูดนานหรือยาวไปหน่อยนะครับก็ไม่มีเลนนะครับถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์นะครับอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ